สวัสดีครับ ผมชื่อควีนครับ
ควินมาเรียนภาษาสระอะไรคะวันนี้
สระอำ
สระอำอ่านไหนลองอ่านให้มีฟังซิทำได้ไหม
ออำอำ
<laughs> โอเค ไหนดูซิ
กำ
กำ
กำมือ
กำมือใช่ค่ะ
สู่ใจกำอะไรในมือ
ใช่สาไปปิดหน่อยมาลูกไป ใช่ค่ะชูอะไรกำอะไรในมือ
อำ
อำ
สระอำ
อืม
ถ้าเป็นออา มันเป็นอำ
อืม
ถ้าสระอีอีกับออ่างมันเป็นอี
อืม
จอจาน จออำจำ
จำ
จำไว้นะ
จำไว้นะใช่
ดออำดำ
ดำ ตัวดำไหม หรือว่าดำน้ำ
ดำน้ำ
ดำน้ำก็ได้ สีดำก็ได้ตัวดำก็ได้ค่ะ
สี ดำ
<laughs> แปะแปะแปะ อ่ะมีอะไรอีก
ปออำปำ
ปั๊ม อันนั้นอ่านแล้วอ่ะตอนนี้บ้าง
ตออำตำ
ตำกินส้มตำไหม
I really hate some dumb actually. ซออำซำ
สออันเนี้ยอ่านจะเสียงจะสูงไปนิดนึงสอมสำ
ซออำสำ ทออำถาม
ก็อำ เถาอำถำ
ทออำถาม
ไม้เอกทำไม้โทถ้ำหรอก
เดี๋ยว ไม่ โท ทำ
ถ้ำใช่ค่ะ อ่ะตัวนี้ล่ะ
ขออำคำ
ขอ
ขออำขำ
ขำขำอะไร
ทำ I come.
โอเค
จออำ
ชอชอ
ชออำชอชออำช้ำ
ฉำ
จำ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 
โอเคพอแล้วชาลิสาเสียงดังเหลือเกินอยู่ข้างหลังนะ
ฟออำฝำ ฟออำฝำ
มันไม่ค่อยมีความหมายหรอกอันเนี้ยลูก อือฮึ อ่ะพอละ
ขออำขำ
ขำ
ขออำขำ
ขำอ๋อไม่มีหอหีบค่ะไม่มีหอหีบ งั้นพอแล้วง่วงนอนละอ่ะสวัสดีครับ
ใช่ไหมครับ Isn't it?